อ้าวมีเห็ดด้วยเนาะเนี่ย นอลันเมืองกาซี่เนี่ยเนาะ อันนี้หมูเนาะนี่เนาะ
โลซาวปลา
ป่าธรรมศาสตร์ป่าลาด ปิ้งนกปิ้งก็ได้นะ สบายดีทุกๆคนมื้อนี้ Pailinsai จะพามาเลาะชมตลาดเช้าเนาะอยู่ที่เมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์นะ ว่าช่วงนี้เนาะว่าจะมีอาหารก็กินเอาได้เนี่ยเนาะ อ่าอันนี้นะ เป็นกระหอกแห้งเนาะ อ้าวมีเห็ดด้วยเนาะเนี่ย อันนี้เห็ดป่าวะเนี่ย อืม ช่วงนี้เราจะมีเห็ดป่าเนี่ยเนาะ ซอกกินยากเนาะ อืม ที่เดี๋ยวมีหนู หนูแห้ง อาหารแบบบ้านๆนะ อู้ มันมีป่านะ ป่าแห้ง อู้อันนี้ยังยังเนี่ย อันนี้หมูนะนี่เนาะ อืม มีหอย อันนี้นอคานะ โอ้ป่า ป่าลาดนะ
ปลา
ป่าธรรมศาสตร์ป่าลาด
อืม
นี่ครับ
ปลาธรรมชาติปลาน้ำลี
อ่าป่าน้ำยังไง
ปลาน้ำลี
น้ำเลกเหรออ๋อนี่เนาะป่าน้ำเลกเนาะ อืมแต่แซ่บข้างได้เนี่ย
ปลาเด้อ
ไปป่าลาดข้างได้เนี่ย
ปลาลาด
เออ
กล่องหนึ่งสาวห้าพัน
เออป่าห้าพันเนาะเออ นี่เนาะมีห้อยด้วยเนาะ ว้าว
เอาดิจ้า
นี่นะ เป็นป่านะป่าธรรมชาติเนาะ หากินยากนะป่าธรรมชาติ
ผู้เฒ่าก็พรผู้น้อย
โอ้อันนี้เห็ด
ผู้น้อยผู้ก็พร
อันนี้เห็ดป่าวะเนี่ย
พรหมด
อ่ามีนอเนาะ
ซื้อเนื้อบ่
อันนี้ นอหลั่น
ตลาดกะซี
เอ อ นี่เนาะนอหลั่นเนาะ แต่แซ่บเลยไม่ไหมเนาะ ค่ายเราได้เนี่ย กิโลเท่าได้เนี่ย
โลนึงสามสิบ
โลหนึ่งสามสิบนะอ่า กิโลหนึ่งสามสิบพันกีบนะ ไปแก่ไงแซ่บเนาะ อืม อันนี้หวดนะหวดหนึ่งเขาเนาะ ไม้ซ่านนะงามๆนะ ก็จะมีพืชผักอะไรนี่เนาะผักกาด กะหล่ำปี มากโมอันนี้นะมากโม ว้าวพืชผักก็หลายเนาะ อยู่ที่เมืองกาสีนะเพิ่นก็จะมีพื้นที่ปลูก พืชผักนี่ กว้างเลยนะ อืมนะ หลายอย่างเลยนะ
ค่ะ ซื้อไปให้
โอ้มักแตง
สุกหมดละวันนี้ หมดแล้ว
อืมมักแตงลายนะห่วงใยนะ
ราคาถูกจะได้ลดราคาล่ะ
อืมมะม่วง มะม่วงสุกเนาะก็เริ่มมีแล้วยามนี้นะ
ก็นี่ดิ สาว
หกสิบสองเป็นหกสิบ
นี่มะข่างนะ อืม น่าจะเป็นมะข่างบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่ละธรรมชาติอันนี้นะ
ธรรมชาติบ่โอ้ ห้ากิโลได้นะ
โตซาว
โลสาวพันอ๋อ
อันนี้ละหวานอันนี้ส้มหวาน
อ่าอันนี้มันโลสาวพัน อันนี้บ้านบ่
ต้องหวานหวานละบอซิมา
อืม
ป้าถ้าซิมก็ได้เอาพยานบ่หวานนะ
มะข่างบ้านเฮาเนาะกิโลนึงสาวพันกีบ โอ้อันนี้ไก่วะเนี่ยนะ ไก่นั่นนี่เนาะ อืมไก่ลาดวะ เออนะไก่ลาดบ้านเฮาเนาะ ว้าวไปต้มเนาะแซ่บเลยแหละ นะพืชผักมันมีพืชผักแบบบ้านๆเนาะ แบบจากธรรมชาติเลย อ่า นอลัน ไปแกงเนาะใหม่ๆเลยนี่
แม่นแล้ว
นอมาแต่ไสเนี่ยบ้านเฮานี่บ่
แม่นแล้วเนาะลั่นบ้านเฮามาแต่คันเขื่อนน้ำเสนาหั่นล่ะ
อ๋อนอลันบ้านเฮานอลันเมืองกาซี่นี่เนาะ กะหล่ำปี อ่า
เดือดร้อนบ่ เดือดร้อนบ่
พืชผักเนาะ
แพงบ่
เออตรงนี้เป็นหอมลามเนาะ โคตรงามเนี่ยนะใหม่ๆเลย
อันกิโลครึ่ง
อ่า
อ่อนป่ะ แน่เอาเด้ออ่อนเลือกกันได้ไหมหน่อย
ไปนำ เขาอาร์มยัง มันก็ยังที่ได้เลย ยังคนกัน
สองลูกห้าสิบกลับไปบ่เห็น ตัวห้าตัวนี้มันเมาแล้วมันอะไรแล้ว
อ่า
มันว่า
เพิ่นก็จะมี
สบายด
ขายอาหารสุกด้วยนะสีบายดี
แล้วมาเห็นอีกละ
เอ้ย
มาสองเทื่อแล้วเนาะ
โดยแต่อันนี้ปิ้งปลาเนาะ
นั่นแหละ
ว้าว
เขตมลพิษ
แต่แซ่บเลยปิ้งปลาเนี่ย อันนี้อาหารอยู่ที่เมืองกาสีนี่เนาะ อืมนี่แต่แซ่บโอ้อันนี้ปิ้ง สมหมูป่ะ
หนังหมู ส้มหมูลาด
สมหมูลาดอ่า
หมู่บ้าน
อืมมักแบบมันๆเนาะกินนี่สุดยอดเลยเนาะ
แม่นละ ตุยดีก็
อ่า <laughs> ตุ้ยดีแซ่บนะนี่เนาะ
ตุยดีคือแม่ค้า
เออจะมี เอ่อซีนหมูเนาะใส่นี่นะมา
บ้านเราเอิ้นแหนม
แหนมบ่
แหนมซี้นหมู
โอ้แหนมซีนหมู มีเอาใบใบมากเลยเนาะมัก
ไผมัก
มักคุกเนาะอืมนี่ กินแต่แซ่บเลยป่านี่ค่ายอะไรได้เนี่ย โตเท่าได้
อันนี้ละซาวห้านี่ละซาวละสามสิบ
อ๋อสาวห้า ป่าอย่างนี้แซ่บปะ
ปลาปาก
ป่าปากบ่
นั่นแหละ
แต่แซ่บเนาะ เอออันนี้สาวห้าบ่
นั่นแหละ
เออนี่นะ ปิ้งปลาปากเนาะเพิ่นจะเอือบเนาะอบเนาะ อบใส่เครื่องว้าว สองห้าพันเนาะ อืม เอาตัวนี้ได้ สุกแล้วบ่เนี่ย
ยังยัง
โอเคปิ้งปิ้งสุกๆให้เลยนี่นะ ปิ้งปิ้งปลานะ ปลาปากนะซีนหมู
ปิ้งปิ้งเท่าไหร่
อ่า
สามสิบพัน
สุดยอดเลยนะ เอ ปิ้งไส้อั่วเนี่ย
เอาวาง
ไส้อั่วหมูเนาะ อืม
น่ะ
แซ่บเลย ปิ้งใหม่ๆสดๆหอมๆจะเป็นอาหารสุกนะ นี่ นี่อันนี้ปิ้งแล้วๆนะ อ่าอยู่นี่ก็จะมีนะปิ้งปลา
เออเอา
ปลาธรรมชาตินี่
อือฮึ
อืมแซ่บเลย
แซ่บ
เออ หลายๆคนนะก็มาแวะซื้อนะ มาซื้ออาหารสดแล้วก็ สามารถซื้ออาหารสุกก็ได้เนาะ มีหลากหลายเลยนะ ปิ้งซี้นหมูไส้อั่ว อืม
โลนึงมันสามโล แบบจะไปจิกจิก ยับมันใหญ่ฮะ
โอ้นี่ส้มผัก <laughs> แซ่บเลยนะ
กินกินขนมหวาน
อ่านี่เนาะอาหารเนาะบ้านหลากหลายเลยเนาะมีซุปอันนี้ซุปใบม่วงเนาะใบม่วงซุปผักมีแจ่วอันนี้มันแจ่วเผ็ดดิบเนาะยอดเลย อันนี้นี่แหละ
ปลาแดก
ปลาแดกมักเผ็ดบ่อ่านี่นะปลาแดกยัดมักเผ็ดใหญ่นะแต่แซ่บเลยนะก็จะมีปิ้งปิ้งนกเลยนะปิ้งนกปิ้งนกปิ้งเท่าได้นะ
สามสิบห้า
ปิ้งหนึ่งสามสิบห้าพันนะนี่นะแต่แซ่บเลยเนาะมันจะเอื้อบเนาะอ่าสามสิบห้าพันโอเคเลยนะเป็นปิ้งนกเนาะนกธรรมชาติปิ้งปลามีปิ้งข้าวได้เนาะนี่เนาะเดี๋ยวมาเอานะเดี๋ยวมาแวะเอานะนี่นะก็จะมีหมกด้วยเนาะอันนี้ <laughs> หมกยังเนี่ย
ปลา
หมกป่าปะอ่า
ไข่
หมกป่าหมกไข่นะอ่าอาหารแบบบ้านๆเนาะอันนี้หมกไข่มดอืมหมกไข่มดโอ้อันนี้มัน
เจีย
เจียบ่อ่านี่เนาะหมกตัวเจียเนาะแซ่บเลยนะอืมยังไม่เคยกินนะค่ายอะไรค่ายไหนได้นะ
ตอนละเช้า
ตอนละสามพันอ๋อก็จะมีหมกปูเนาะนี่เนาะอ่าแต่แซ่บเลยหมกปูเนี่ยหมกปูค่ายไหนได้ปู
เป็นไงละหกพัน
อันใหญ่หกพันเนาะหมกปูนี่
อันนี้ละสามตัวสิบตัวหน่อย
อันนี้มันปูปูห้วยได้เนาะนี่
ผู้ห่วยผู้หิน
ปูห้วยเนาะซอกกินยากเนาะอันหนึ่งหกพันกีบเนาะหมกปูเอ่ออาหารแต่แซ่บเลยเนาะ
บ้านนี่ล่ะ
เออ
บ้านนี้
จะได้บาทบุ้งที่ได้ว่าบุญ
เดี๋ยวนะ
จะลมหลายข้อหันหมด
ไล่เลยเนาะอาหาร
ว่าฟ้าลมบ่แท้ว่า
เป็นซุปผักเนาะอ๋ออันนี้
แก้วโอดบอน
แจ่วโอ๊ตนะอืม
อันนี้อ้อมบอน
อืม มีออมบอนออมบอนอันนี้ส้มนั่ง
ต้มหนัง
ตุ่มหนัง
อืมส้มนั่ง <laughs> เนี่ยนะนี่ละลายเนาะอาหารขึ้นชื่อแบบบานๆเนาะ
คุณ
นี่นะมีส้มผัก มีส้มผักส้มปลา
จะมาส้มบ่
เออมีซุปผักเนาะ
<laughs> สุกผัก
เออนี่โอ้นี่มันแจวเนาะนี่เนาะ
ยานาบุญ
แจวโนบุญบ่
แม่นแล้ว
อ่านี่นะ แซ่บเนาะแจวโนบุญนะ
<laughs>
ค่ายท่งได้ได้นะ
หกสิบพัน
ต้มสิบพันเนาะอ่าแจวโนบุญ
อาโบ
สิบพันนะมีหน่อไม้ส้มได้เนาะนี่เนาะ
แม่นแล้วอาโบใส่แซ่บ
หน่อไม้ส้ม มีแจวโอ๊ตนะ
แจ่วโอดบัว
เออ อันนี้ก็มีอาหารหลากหลายเนาะอยู่ที่ ตลาดเช้าเมืองกาสีนี่นะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละกันขอขอบใจทุกทุกท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี